การบันทึกและเรียกการใช้งาน ในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงการบันทึกงานนำเสนอกันนะคะ Microsoft PowerPoint 2010 จะมีนามสกุลเป็น .pptx เหมือนกับ Microsoft PowerPoint 2007 แต่เมื่อเทียบกับเวอร์ชันก่อนๆ อย่าง Microsoft PowerPoint 97-2003 จะมีนามสกุลเป็น .ppt ซึ่งถือว่าแตกต่างกันอย่างมาก หากเราต้องการบันทึกเราจะต้องคิดก่อนนะคะว่า งานนำเสนอของเรานั้นจะนำไปเปิดด้วย PowerPoint รุ่นก่อนหน้า 2007 หรือไม่ หากเรามั่นใจว่าไฟล์งานนำเสนอของเรานั้น จะนำไปใช้กับ PowerPoint รุ่น 2007-2010 เท่านั้น ก็ให้บันทึกเป็นแบบปกติค่ะ โดยคลิกไปที่แฟ้มนะคะ คลิกบันทึก เลือกสถานที่จัดเก็บนะคะ เลือกสถานที่จัดเก็บ แล้วก็กำหนดชื่อไฟล์งานนะคะที่จะบันทึก แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าไฟล์งานของเรานั้นจะต้องได้นำไปเปิดกับ PowerPoint รุ่นก่อนหน้า 2007 เราก็จะต้องมีวิธีการหรือมีขั้นตอนการบันทึกที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ไปที่แฟ้มนะคะ แล้วไปที่บันทึกค่ะ เลือกสถานที่จัดเก็บนะคะ จากนั้นก็กำหนดชื่อไฟล์งานตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงปุ่มสามเหลี่ยมที่ช่องบันทึกเป็นชนิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเลือกไฟล์ที่เป็น PowerPoint 97-2003 Presentation ตรงนี้นะคะ เลือกเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราเลือกเสร็จแล้ว เราก็คลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีไฟล์งานจาก PowerPoint 2010 เอาไปเปิดใน PowerPoint เวอร์ชันก่อนๆได้โดยไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเราบางครั้งนะคะ เราอยากให้งานของเรามีความน่าสนใจนะคะ เราก็จะมีการดาวน์โหลดฟอนต์แปลกๆ แล้วก็สวยงามจากอินเทอร์เน็ตเอามาใช้นะคะ แต่ก็มักจะมีปัญหาว่าเวลาเอาไฟล์ไปเปิดที่เครื่องอื่น ฟอนต์สวยๆ มักจะหายไปด้วย ดังนั้นเราจะแนะวิธีการเซฟงานโดยการฝังฟอนต์เข้าไปในไฟล์งาน เพื่อป้องกันปัญหาฟอนต์สูญหายไปนะคะ ก็ไปที่แฟ้มเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็คลิกที่บันทึกเป็นนะคะ เลือกสถานที่จัดเก็บเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กำหนดชื่อไฟล์งานนะชื่อไฟล์งานของเรา แล้วก็คลิกปุ่มเครื่องมือนะคะ ข้างๆปุ่มบันทึกนะคะ ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้เราคลิกคลิกปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ตัวเลือกการบันทึกนะคะ จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะให้ฝังอักษรในแฟ้มด้วยนะคะ แล้วก็คลิกตกลง แล้วก็คลิก คลิกตกลงแล้วก็คลิกบันทึกอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็เราก็จะหมดปัญหาเรื่องฟอนต์หาย ฟอนต์มีปัญหานะคะ ก็จะได้ฟอนต์สวยงามตามต้นฉบับไปเลยนะคะ เมื่อเราบันทึกงานเสร็จแล้ว เราจะมาดูหัวข้อการเปิดงานนำเสนอกันบ้างนะคะ หากต้องการเรียกไฟล์ที่บันทึกเอาไว้ขึ้นมาใช้งานใหม่อีกครั้งนะคะ เราก็จะสั่งเปิดไฟล์ด้วยวิธีการต่อไปนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นการเปิดไฟล์ด้วยคำสั่ง Open นะคะ ไปที่แฟ้ม ไปที่เปิด แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ เลือกไดรฟ์เป้าหมายนะคะ เลือกไฟล์ที่ต้องการ เลือกไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็คลิกปุ่มเปิดค่ะ นี่ก็จะเป็นการเปิดงานของเราขึ้นมานะคะ หรือการเปิดงานอีกวิธีหนึ่งก็คือการเปิดไฟล์ด้วยคำสั่งล่าสุดหรือ Recent นะคะสำหรับไฟล์ที่เราเคยเปิดขึ้นมาใช้งานแล้ว วิธีนี้จะสะดวกมากเพราะคำสั่งล่าสุดที่อยู่ในแถบแฟ้มตรงนี้นะคะ ล่าสุดตรงนี้นะคะจะเป็นแหล่งรวบรวมรายชื่อไฟล์ที่เราเคยเปิดเอาไว้นะคะ ถ้าหากเราต้องการใช้อีกเมื่อไรก็ให้คลิกที่ชื่อไฟล์นั้นได้ทันทีนะคะ ก็คือวิธีการง่ายเริ่มแรกเราก็ไปที่แฟ้มนะคะ ไปที่แฟ้ม แล้วก็ไปที่ล่าสุดนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์งานที่เราต้องการจะเปิดได้เลยนะคะ ตรงนี้